Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยามเช้าครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรีนะครับ น้ำลงเยอะมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ท้ายเขื่อนชัยนาทด้วยนะครับ ระบายน้ำ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ของเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ เช้านี้ที่นนทบุรีนะครับ ร่วมนิมนต์พระใส่บาตรกัน สิบสี่ รูปนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ และเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระกันนะครับ นะครับ เชิญครับ
สุขี ทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสมิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุสาธุสาธุ
ก็หยุดบิณฑบาตสามวันนะคุณโยม
จ้าสาธุ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุสาธุสาธุ
สามวันนะ
จ้าสาธุ
สาธุโยมรับพรนะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธา อาจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง เจริญพร
สาธุสาธุสาธุ
อยู่บิณฑบาตสามวันนะโยมนะ
จ้าสาธุ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามนะโยมนะ
จ้าสาธุ
มาที่วันที่สี่นะโยม
จ้าสาธุ
นิมนต์ด้วยครับหลวงพี่ครับ
ปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ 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 สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
โยม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพาลัง
สาธุ สาธุ
สุขีที่คายุโกภวะพิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง มีพระบอกหรือยังโยม
หยุดสามวันนะโยมนะ
จ้าจ้า
บอกก่อนเดี๋ยวลืม
บอกทุกรูปเลยครับตอนนี้
อภิวาทนาเสเลสเนจังโอทาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
เตรียมอะไรมาใส่
ปุ๊บมาใส่บาตรไปลูกมา
หยุดสามวัน
จ้ะเดี๋ยวนะหลวงพี่ให้ลูกใส่ด้วย ปุ๊บ
ใส่ไหมครับ
ใส่มาใส่ลูกมา
ใส่ใส่เงิน
เอาเอา
วิวัฒนโตสัพพะโก เวนัสตุมเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีพยุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธปัจจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง เจริญพร
สาธุใส่ย่ามนั่นนี่ใส่บาตร
เออปิติโย วิวัจจตะพระเจ้า เวนัสตุมติภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวา ทนะสีริสานิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุสาธุ
เจริญพร
อภิวาทนาสีลิสะนิ จังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ ตั้งใจนะ
พุกมารับพรนะลูก
สุ ขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุ
สาธุ
อนุโมทนาบุญกับน้องกรุ๊ปด้วยนะครับนะฮะโอนเงินให้พระใส่บาตรเลยนะครับเดี๋ยวนี้พระ เรายุค ห้าจี ครับนะสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินครับทางเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาตัวข้าพเจ้าครูบาอาจารย์ภรรยาบุตรจะเพื่อนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้มีความสุขตลอดกาลนานเชิญ ครับเตรียมตัวไปทำงานแล้วครับ <laughs> วันนี้ไปงานด้วยครับ